สวัสดีครับทุกท่านผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์ครับ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ไลฟ์นะครับ จะมาคุยกันประเด็นที่น่าสนใจมากประเด็นหนึ่งนะครับ หลายคนกลัวการถูกเกลียด หลายคนอยากเป็นที่รัก ก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครอยากถูกเกลียดนะครับ เราก็อยากจะเป็นที่รักนะแต่บางครั้ง การที่เรา ถูกเกลียด นะจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันกลายเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้รู้จักชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับว่า คนบางคนนี่กลัวถูกเกลียดมากๆ ก็เลยพลาดโอกาสที่จะรู้จักตัวตนที่แท้จริง แล้วทำไมเราต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงคืออะไร ก็ต้องบอกว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ผม ได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ได้จูนจิตกับ อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อน เวลาที่พูดถึงตัวตนที่แท้จริง ผมก็จะ มีนิยามของความหมายของคำว่าตัวตนที่แท้จริงในแบบที่ ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากพวกเราทั้งหลายนะครับ แต่พอได้เรียนรู้ได้ฝึกฝน ได้จูนจิตนะครับกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล มากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่ผมได้รู้สึกแตกต่างออกไปก็คือ ความหมายแล้วก็นัยยะของตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันก็ ลุ่มลึกขึ้นนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกพวกเราว่า ฝึกนะครับ นะฮะตั้งใจฝึก ฝึกอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณก็จะได้พบความจริงนะครับ ความจริงที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณนะความจริงที่คุณจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็บอกใบ้ได้นิดนึงนะครับว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันแท้จริงขึ้นไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีจุดตั้งต้น มันไม่ได้มีท่ามกลางแล้วก็มีจุดสิ้นสุดเหมือนอย่างที่เราคิดกันนะครับ เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ในแบบที่เข้าถึงความมหัศจรรย์ของชีวิต ความมหัศจรรย์ของชีวิตเนี่ย บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ เราได้เป็น เราได้รับนะแน่นอนในตอนที่เราฝึกฝนจิตนะครับ เราก็โฟกัสกับการได้เป็นโฟกัสกับการได้รับ และเราก็จะบอกว่าว้าวไอตอนที่เราได้รับสิ่งที่เราต้องการตอนที่เราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของชีวิตนี่แหละคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของชีวิตฉันจะฝึกฝนฉันจะปฏิบัติฉันจะเดินตามรอยนู่นนี่นั่นโอ้โหเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่เราก็จะมีพลังมาก แต่ชีวิตในความหมาย ที่มันกว้างไกลกว่านั้นเนี่ย ชีวิตเนี่ย มันคือ ทุกเรื่องที่เป็นไปได้ นะทุกเรื่องที่เป็นไปได้ ทุกเรื่องที่เป็นไปได้นั่นหมายความว่า ชีวิตเราเนี่ย มันสามารถที่จะเติบโต เป็นอะไรก็ได้ อยู่ที่เจตจำนง แล้วมันก็มีความลึกลับของชีวิต ตรงที่ว่า คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าแท้ที่จริง เรามีเจตจำนง เรามีเจตนาในการที่จะใช้ชีวิต อยู่เพื่อสิ่งใด มันจะมีเรื่องของรายได้เรื่องของเงินทอง เรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยขึ้นมาบดบัง จนเราไม่เคยคิดจะตั้งคำถามเพราะชีวิตมันติดอยู่กับความรู้สึกว่าตอนนี้ขาดแคลนเงินตอนนี้เงินไม่พอใช้ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่าเทอมลูกลูกกลับมาอยู่บ้านโรงเรียนยังไม่เปิด จิตมันโฟกัสอยู่กับเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาจนจิตมันไม่มีเวลาที่จะ ให้เวลากับตัวเองในการตั้งคำถามว่า เฮ้ย เจตนาในการที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไร เจตนาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราจะใช้ความเป็นมนุษย์ ให้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องใดนะครับถ้าเกิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันจบแค่เรื่องการมีเงินการหาเงินการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง เราก็จะไม่มีวันเข้าใจในยะความหมายที่มัน ลึกไปกว่านั้น เอาละเราต้องการทรัพย์สินเงินทองต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ มันก็มีอีกสภาวะหนึ่งนะครับที่ เราก็ต้องใช้ชีวิตควบคู่กันไปก็คือการเป็นที่รัก แล้วก็ การถูกเกลียด นะการเป็นที่รักแล้วก็การถูกเกลียด มีหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับ จิตวิทยานะครับชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียดรู้สึกว่าจะมีเล่มหนึ่งเล่มสองแปลเป็นภาษาไทยแล้ว นะครับโดยนักจิตวิทยาชาวเยอรมันนะครับ ผมก็ลืมชื่อไปลอง search หาใน Google ดูชื่อว่ากล้าที่ถูกเกลียดนะครับ ผมก็หยิบยกหนังสือเล่มนี้ คุยกับโค้ชชี่ท่านหนึ่ง พอดีข้อมูลที่ โค้ชชี่ท่านนี้ มีนัดที่จะคุยวางระบบจิตกับผมโค้ชวางระบบจิตกับผมเนี่ย เมื่อตอน 11 โมงของวันเนี้ยนะครับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอก็ไหลผ่านเข้ามาตั้งแต่วันสองวันก่อนละ มันเป็นข้อมูลเป็นความรู้สึกที่ปิ๊งวับเข้ามาในจิตนะครับว่า มันมีเรื่องราวประมาณนี้ มันมีสิ่งที่จะต้องบอกเธอประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็ หลังจากที่คุยกับเธอวันนี้ตอน 11 นาฬิกาเวลาประเทศไทยเธออยู่ที่อเมริกา ก็ รู้สึกว่าใช่แล้วล่ะข้อมูลที่ไหลมาเมื่อวันสองวันนี้ น่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเธอคนนี้นะครับนี่คือการทำงานร่วมมือกันระหว่างผมกับอัจฉริยะแห่งจักรวาลด้วยการจูนจิต ก็เลยบอกท่านนี้ไปว่า มันมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียด หนังสือเล่มนี้เขียนโดยใครผมก็มันมีความหมายยังไงผมก็บอกโคชชี่ท่านนี้ไป แต่มันก็มีเรื่องตลกอยู่อันนึงที่ผมก็พูดไปแล้วเธอก็ขำผมก็บอกว่า แต่ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ต้องไปหาซื้อมาอ่านนะ เพราะคุณอ่านทั้งเล่ม ก็ยังทำไม่ได้ เพราะหนังสือมันเป็นการอธิบายความ มันเป็นความรู้ แต่คุณต้องการวิธีการคุณต้องการอารมณ์คุณต้องการความรู้สึกที่ถูกต้องและที่สำคัญ คุณต้องการกำลังของจิต อันเกิดจากสมาธิแน่วแน่ ถ้าไม่ฝึกสิ่งเหล่านี้ อ่านหนังสือ หมดห้องสมุดชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยน วิธีการ มันไม่ได้อยู่ในคำอธิบาย แต่วิธีการ มันอยู่ใน สภาพ ที่เรียกว่าความตระหนักรู้ และความตระหนักรู้มันอยู่ในประสบการณ์ ประสบการณ์ที่จะต้องลองผิดลองถูกไอตอนที่เราลองเนี่ยมันอยากให้ถูกไม่มีใครอยากให้ผิดหรอก แต่คำว่าลองมันใช้กับ สภาพ <laughs> มันใช้กับสภาพของคนที่ ยังไม่รู้ทั้งหมด ว่าความจริงสูงสุดคืออะไร เราอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเรายังไม่รู้ทั้งหมดหรอกตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มต้นทำ ว่าต้องทำแบบไหนมันจึงจะประสบความสำเร็จมีกำไรเยอะที่สุด คุณต้องรู้จักจุดที่กำไรน้อยที่สุดให้ดีซะก่อน ถ้าคุณรู้จักจุดที่คุณกำไรน้อยที่สุดหรือขาดทุนเนี่ยคุณรู้จักมันเป็นอย่างดีเนี่ย สภาวะก็คือ คุณจะรู้จัก อะไรล่ะ อีกขั้วหนึ่งทันที คุณจะรู้จัก สภาวะที่มันทำกำไรที่สูงสุดโดยอัตโนมัติเพราะเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งใด คุณก็จะรู้ว่าคุณไม่ควรทำสิ่งใด ดังนั้น บางทีในจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ชีวิตเนี่ย มันจำเป็นที่เราจะต้อง เรียนรู้จากความพลาดพลั้ง แต่มันเจ็บปวด มันเจ็บปวดมันทรมานเวลาที่เรานำ ความรู้สึกว่าเราทำผิดพลาดเนี่ยไปเชื่อมโยงกับความรู้สึกว่าเราเป็นคนโง่ เราเป็นคนไม่ดี เช่นเดียวกันกับสภาวะที่เรารู้ว่า ใครบางคนเกลียดเรา แม้กระทั่ง คนคนนั้นน่ะ เป็นคนที่บางทีถ้าอยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ย เขาไม่ได้ทำถูกกฎนะ บางทีเขาเป็นคนที่ ทำไม่ดี บางทีคนคนนั้นที่เกลียดเราเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ เอาเปรียบเราด้วยซ้ำไป แต่จิตเราที่มันไม่เข้าใจความจริงเนี่ยมันขาดแคลนความรักมันจึงต้องการการเป็นที่รัก เราจะไปง้อเราจะไปพี่นอกพี่เทา กับคนที่เกลียดเรา เพราะเราไม่เข้าใจความจริงว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ บางจังหวะคุณก็ต้องเรียนรู้ จากสภาวะของการถูกเกลียด มันจำเป็นนะครับ บางครั้งเราต้องยืนหยัดทำในสิ่งที่ เราก็รู้ว่าเราไม่อยากทำ บางครั้ง คำพูดการตัดสินใจ คุณเป็นหัวหน้าคน คุณตัดสินใจบางเรื่อง แล้วบังเอิญว่าน้องคนนั้นในทีมงานเนี่ยที่คุณจะต้องตัดสินใจ ลงโทษเนี่ย สมัยก่อนกอดคอกินข้าวกันมาก่อนสมัยก่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาก่อน พอถึงเวลาที่คุณจะต้อง ตัดสินใจลงโทษเนี่ย มันไม่อยากทำ เพราะว่า ตอนที่เราตัดสินใจแบบนั้นไปเนี่ยนะครับ โอ้โห เรากลัวที่คนคนนั้นที่เราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจะมาเกลียดเรา แต่บางครั้งในชีวิตของเรานะครับ ตอนที่เรารักใคร่ชอบพอกันเนี่ยนะฮะ ช่วงเวลาตรงนั้นน่ะมันก็ผ่านมาแล้ว ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย มันก็แบบว่า มันไม่ได้หอมหวานอีกต่อไป แต่ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงเนี่ย เราจะติดอยู่กับความรู้สึกที่การละครั้งหนึ่งเราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ขณะเดียวกันที่คนคนนั้นเนี่ย เขาอาจจะเลยผ่านจุดนั้นไปแล้ว เขามีประสบการณ์ใหม่ๆ เขาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเรา และเขาก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจำเป็น ที่จะต้องรักษาเอาไว้เพราะเขารู้สึกว่าบางทีเราก็เป็นคนที่อ่อนแอเกินไป ความแข็งแกร่งของเขา มันอยู่เหนือเรา แม้ว่าเราจะเป็นเจ้านายเขาเป็นหัวหน้าเขา แต่เขารู้สึกว่าเขานั่นแหละควรที่จะเป็นเจ้านาย ซะเอง คนที่แบบเนี้ยเข้าใจแบบเนี้ยมีเต็มโลกครับ แล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมเพราะรู้สึกว่าเขาเก่ง เกินกว่าที่จะเป็นแค่ลูกน้องใคร แต่เขาไม่ได้เข้าใจความจริงว่าการที่จะขึ้นมาในจุดที่ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เป็นคนที่เจ้าของธุรกิจไว้วางใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเก่งอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว มันมีเรื่องอื่นอีกตั้งเยอะแยะ ที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขามองคนและเขาจะเลือกคนจากจุดนั้น แต่คนที่ไม่เข้าใจชีวิต ก็จะมองตัวเองและประเมินตัวเองสูงเกินความเป็นจริง สูงจนคิดว่าเราควรจะได้รับทุกสิ่ง เราควรจะรวยไปนานแล้วเราควรที่จะมีรายได้หลักล้าน ไปนานแล้วแต่ทำไมตอนนี้ รายได้อยู่แค่หลักหมื่น ก็นี้ก็มองหาแพะรับบาปแล้วอย่างที่ผมเคยพูดเป็นประจำ นั้นบางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องและถูกเกลียดเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้เห็นธาตุแท้ หนึ่งธาตุแท้ของตัวเรา เราอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าที่เราจะยืนหยัดอยู่กับความเป็นจริง แต่การที่เราจะตัดสินใครถ้าเรามีอำนาจ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการที่เราจะ ทำตามอำเภอใจนะครับ ในตอนที่เราจะตัดสินลงโทษใครแม้ว่าเขาทำผิดเนี่ย สิ่งที่เราควรที่จะใช้นำหน้า ก็คือพลังความรัก เราควรจะใช้พลังความรักนำหน้าเอ๊ะพลังความรักเป็นยังไงนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เรากอดกันเท่านั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นในตอนที่เราปิ๊งใครบางคนแล้วก็แต่งงานกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นในตอนที่เราคลอดบุตรธิดาออกมาเลี้ยงลูกและความรัก แต่พลังความรักที่เราจะใช้นำทางชีวิตนั้น มันเป็นพลังงานที่มีความใสสะอาดสว่างกระจ่าง เป็นพลังงานความรักที่ไม่เจือปน ด้วยความ คับข้องแค้นใจ เป็นพลังงานความรักที่สดใหม่และมั่นคงยิ่งกว่านมตามะลินะสดใหม่เสมอยิ่งกว่านมตามะลิดา เป็นพลังงานความรักที่คุณจะสัมผัสได้ว่า ไม่ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีพอเวลาผ่านไปเมื่อคุณได้สัมผัสพลังงานความรักนี้ ไม่ว่าจะวันเวลาใด จะมีความสดใหม่ เสมอ ไม่เก่า ไม่ซ้ำซากจำเจไม่มีความเบื่อหน่ายเจือปน และที่สำคัญเป็นพลังงานความรักที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกสีผิวไม่เลือกสูงต่ำดำขาวไม่เลือกว่าคนนี้เป็นมหาโจรหรือมหาเทพ พลังงานความรักสามารถจะทำการ กับผู้คนได้หมดเลย แล้วคุณสมบัติของพลังงานความรักที่เราจะต้องฝึกฝนจูนจิตให้เข้าถึง ให้คุณได้สัมผัสด้วยตัวคุณเองเนี่ย เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยใช้กฎแรงดึงดูด มันเป็นพลังงานความรักที่ อยู่เหนือคำอธิบาย และเป็นพลังงานความรักที่เมื่อเกิดกับสิ่งใดสิ่งนั้นจะดีขึ้น เมื่อเกิดกับชีวิตคนใด คนนั้นจะดีขึ้น นะครับและเป็นพลังงานความรักที่ไม่ได้เข้ามาในขณะที่เรา ใช้ความคิด เป็นพลังงานความรักที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราในขณะที่เราปล่อยวาง ปล่อยวางอย่างมีศิลปะ ปล่อยวางอย่างเข้าใจ ปล่อยวางอย่าง เข้าใจความจริง ที่เรียกว่าอุเบกขาคือการวางเฉย อุเบกขานี่เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตขั้นสูงนะครับ คนที่จะเข้าใจคำว่าอุเบกขาหรือการวางเฉยได้นั้นน่ะ ต้องมีความรักเป็นที่พึ่ง ต้องเข้าถึงพลังที่เรียกว่าอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ต้องให้จิตดำรงอยู่กับสิ่งนั้นเป็นที่พึ่ง เมื่อเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่กลัวว่าจะถูกเกลียด และสิ่งที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ ไม่ใช่สิ่งที่ ทำเพราะตามใจฉัน แต่เป็นสิ่งที่ควรทำและสำคัญที่สุดการทำสิ่งที่ถูกต้อง อย่างเช่นเราจะตักเตือนใคร เราจะพูดกับใคร หรือเราจะสอนใคร เป็นลูกน้องเป็นลูกเนี่ย เป้าหมาย มันควรจะ พ้นไปจากแค่คำว่า ถูกผิด แต่เป้าหมาย ควรจะเป็นการยกระดับจิตวิญญาณของเขาด้วยการทำให้คน เหล่านั้น เกิดการตระหนักรู้และไม่หวนกลับไปทำสิ่งนั้นอีก แต่คุณก็ต้อง เข้าใจความเป็นจริงนิดนึงว่า การสอนที่ดีที่สุด ถ้าเราเป็นเจ้านาย เป็นผู้บริหาร มีคนถามเข้ามาอยู่เสมอว่า โค้ชอยากได้ทีมงาน อยากได้ลูกน้อง ที่เก่งแบบนั้นแบบนี้ ผมก็ตอบแบบตรงไปตรงมาว่า คุณอยากได้คนแบบไหน คุณทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้น นี่คือการใช้กฎแรงดึงดูด ไม่ใช่ไปประกาศ แล้วตั้งคุณสมบัติลักษณะ เมื่อก่อนเคยฟังนักพูดเขาบอกว่า วันที่เกิดวันที่คุณจะโกหกมากที่สุดนะมันมีอยู่วันวันหนึ่งเขาเรียกว่าวันสัมภาษณ์งาน จะเป็นวันที่คุณจะโกหกมากที่สุด คุณจะไม่บอกความจริงทั้งหมด แต่คุณจะพูดในสิ่งที่นายจ้างต้องการจะฟัง เพื่อให้เขารับคุณเข้าทำงาน และหลังจากนั้น พอพ้น3เดือน6เดือนได้บรรจุ คุณก็จะเริ่มเป็นตัวคุณ นะมันจะมีวันที่แบบเป็นวันโกหก ที่แบบโกหกครั้งมโหฬาร นะทำไมเราต้องโกหก ทำไมเราต้อง ไม่พูดความจริง เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เพราะเรารู้ว่าเราพูดแบบนี้เราจะได้งานทำและเราก็ติดนิสัยแบบนี้กันมานี่มนุษย์ทั้งหมดเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราพูดเราบอก แล้วถูกเกลียด ถ้ามันไม่ได้เป็นไปเพื่อตามใจเรา คุณพ่อคุณแม่บอกลูกไม่ใช่แค่อยากให้ลูกนั่งในแบบที่เราสบายใจใช้ชีวิตในแบบที่เราสบายใจเด็กๆจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แม้แต่คุณก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่บางครั้ง การที่เราปล่อยปละละเลยลูกซะจนลูกเคยตัวเคยชินกับการทำสิ่งที่ไม่ดี การที่เราบอกด้วยความรัก ไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชไม่ต้องบอกเยอะไม่ต้องเล่าหรือเยอะจนลูกรำคาญ พูดครั้งเดียวจบแล้วหลังจากนั้นทำให้ดู อยากให้ลูกผละจากการเล่นเกม มามีปฏิสัมพันธ์กับคุณมาช่วยทำอาหารมาช่วยทำกิจกรรมคุณต้องทำกิจกรรมที่คุณต้องการให้ลูกเข้ามามีส่วนร่วมด้วยความสุข คุณต้องฉายพลังงานความสุขออกมาจากตัวคุณ ให้มากกว่า ให้มากกว่าให้มากขึ้น คุณทำอาหารด้วยความสุขความสุขความสุขคุณมีเสียงหัวเราะเบิกบาน จิตที่มันต้องการความรักมันจะถูกดึงดูดด้วยความรักให้เข้าไปหาพ่อหาแม่ที่ทำอาหารด้วยความสุข และลูกก็จะลดเวลาเล่นเกมลง แต่ถ้าคุณเอาแต่ออกคำสั่ง และคุณก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าให้ลูกหรือลูกน้องหรือทีมงานว่าถ้าไม่ทำสิ่งนี้ควรจะทำสิ่งไหน และคุณไม่ทำซะเอง นี่คือประเด็นปัญหา แต่กว่าที่เราจะรู้กระบวนการเหล่านี้เราก็ต้องถูกเกลียด มันเป็นผลลัพธ์จากการที่เรายังไม่ได้เข้าใจความจริงทั้งหมด แต่มันคงไม่มีทางอื่นอีกแล้วล่ะ ที่มนุษย์จะสามารถเข้าใจความจริงทั้งหมด ด้วยการนั่งคิด ด้วยการนั่งมโนด้วยการนั่งหลับตาและจูนพลังอย่างเดียวไอ้ตอนที่จูนพลังอย่างเดียวโอ้แล้วฝันอยากให้ชีวิตมันเปลี่ยนฝันอยากให้คนมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาขายโดยไม่โพสต์ขายไม่ ทำอย่างจริงจังไม่เสนอสินค้าอย่างต่อเนื่องทำแบบหลบๆซ่อนๆกลัวขายดีแล้วจะเหนื่อยกลัวขายดีแล้วจะมีงานเยอะแต่ก็อยากรวยแต่ฉันอยากรวยด้วยแบบที่ฉันขี้เกียจแบบนี้แหละก็นั่งหลับตาจูนต่อไป เข้าสู่ความรู้สึกต่อไปแต่ไม่เปลี่ยนพลังความรู้สึกเป็นการกระทำผลลัพธ์ก็ไม่เกิด นะครับ งั้น วันนี้นะฮะ จะทำสิ่งใดเนี่ย ให้ดูก่อนว่าทำด้วยความรักไหม ถ้าเรารักเพื่อนจริงๆเราเตือนเพื่อนจริงๆเนี่ย แล้วถูกเกลียดไม่เป็นไรหรอกครับถือว่าให้โอกาสเพื่อน ให้โอกาสเขาได้เกลียดเรา พอๆกับให้โอกาสที่เขาได้มีใครสักคนหนึ่งบอกความจริงแต่ทั้งหมดเป็นศิลปะนะครับ ฟังผมไลฟ์ฟังผมพูดการนำไปใช้คุณต้องเข้าใจคำว่าศิลปะมันต้องมีศิลปะ เรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องแบบตรรกะตรงไปตรงมา1 2 3 4เรื่องของจิตเป็นเรื่องของ ศิลปะในการใช้ชีวิตครับ ศิลปะในการใช้ชีวิตคุณต้องกลั่นกรองเองคุณต้องตัดสินใจเองว่าจังหวะนี้คุณทำอะไรจังหวะนี้ควรพูดอะไร นะครับ เอาละ วันนี้ก็รู้สึกว่า ได้คุยกับโค้ชชี่ท่านนี้แล้วก็รู้สึกว่า อยากนำเอาประเด็นเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังเพราะเราหลายคนเนี่ยก็กลัวการถูกเกลียด ผมเคยเจอโค้ชชี่ บางท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำงานภาคบริการ ในจิตนี่สะสมความเครียดมากเลย เขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส friendly คนที่น่ารักมากแต่จิตข้างในเนี่ยระทมทุกข์ จิตข้างในเศร้าหมองเพราะกลัวทำผิด เพราะกลัวบริการคนและได้รับการตำหนิ ก็เลยจิตอยู่กับความเครียดที่จะให้ทุกอย่าง perfect ความเครียดที่ต้องให้ทุกอย่างออกมาดี ก็เลยเป็นการกระทำที่มันไม่ได้ออกมาจากตัวจิต แต่ออกมาจากความคิด สุดท้าย ก็กลายเป็นคนที่ บริการผู้อื่นกลายเป็นคนที่ไปไหนมาไหนมีเพื่อนฝูง รักใคร่มากเลย แต่สุดท้ายไม่ได้รู้จักตัวเองที่แท้จริง ไม่สามารถยืนหยัด อยู่ด้วยตัวเองได้ต้องวิ่งไปหาเพื่อนต้องวิ่งเข้าสังคมต้องวิ่งให้คนมาห้อมล้อม แต่การที่ให้คนมาห้อมล้อมนั้นแลกด้วยการ ใช้เวลาในชีวิตทั้งหมด ไปรู้จักคนอื่นไปเอาใจผู้อื่นไปตามใจผู้อื่น แต่มีใจดวงหนึ่ง ที่เขาไม่เคยเรียนรู้ที่เขาไม่เคยเข้าใจ ที่เขาไม่เคยเอาใจใส่เลย ใจดวงนั้นก็คือ จิตใจของเขาเอง ดวงวิญญาณของเขาเอง มีชีวิตอยู่เพื่อเอาใจผู้อื่นมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้คนอื่นรักมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้คนอื่นชื่นชมยินดีจนจิตข้างในมันเหนื่อยมันท้อมันล้า และไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆในบ้านได้ จะต้องไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปนู่นนี่นั่นตลอดเวลาผมเห็นชีวิตแบบนี้เยอะมากครับ และส่วนหนึ่งในอดีตผมก็เคยเป็น ผมเคยกลัวที่จะถูกเกลียด จึงไม่กล้าบอก เพื่อนในเรื่องบางเรื่อง เอาง่ายๆเลยครับเรื่องที่เป็นกันมากเลยก่อนจบก็คือ เพื่อนยืมเงินเนี่ย ไม่กล้าให้ กลัวถูกเกลียด ทั้งที่ เราก็รู้ว่า เพื่อนบางคนไม่มีความรับผิดชอบ และการที่เราให้เงินยืมไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้จิต เขาเข้าใจผิดว่าการมีชีวิตอยู่โดยไม่รับผิดชอบอะไรเลยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะทุกครั้งที่เขาใช้ชีวิตบนความไม่รับผิดชอบเขายืมเงินเขายังได้เงินอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่เรากลัวที่จะถูกเกลียด สุดท้าย เรามีแต่คำพูดที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันบางทีตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อแม่คนแต่ก็รังแกคนอื่น ด้วยความเข้าใจผิด กลัวที่จะ ถูกคนคนนั้นเกลียดทำให้ คนคนนั้นพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ความจริง มันก็น่าแปลกใจนะครับที่ว่าความจริงเกี่ยวกับตัวเราเนี่ย เรามักมองไม่เห็น ต้องอาศัยผู้อื่นบอก แต่ก็ต้องใช้จิตที่อ่อนโยนในการที่จะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดกับความจริง ที่คนอื่นบอกเรา ถ้าแม่ค้า ออนไลน์แม่ค้าออฟไลน์เนี่ยถ้าอยากขายดีเนี่ยคุณต้องมีกัลยาณมิตรมากพอที่จะบอกคุณว่า บางทีคุณนั่งขายของคุณไม่สบตาผู้คนเลยนะ คุณเอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ บางทีคุณไม่แนะนำสินค้าและบริการ บางทีคุณน่าจะบอกสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มบางทีรสชาติอาหารของคุณช่วงนี้มันแกว่งไปนะมันเค็มไปนะมันหวานไปนะ มันไม่เหมือนเดิมนะ คุณต้องมีกัลยาณมิตรมากพอในการที่จะบอกคุณจริงๆแล้วก็ตรงๆแต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกเราและเราเกลียดเขา ไม่มีใครอยากถูกเกลียดสุดท้ายเขาเลยไม่บอกเรา วิธีที่จะรักษาความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเป็นแม่ค้า แล้วเพื่อนอยากจะรักษาความสัมพันธ์ก็คือ เขาซื้อคุณน้อยลง และเขาขี้เกียจบอกคุณ เพราะในอดีตเขาได้รับบทเรียนแล้วว่าเขาบอกเขาตักเขาเตือนอะไร คุณก็สวนเขา คุณก็แสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร ดังนั้นเขาจึงรักษาความเป็นมิตรภาพระหว่างคุณกับเขาแต่คนที่เสียผลประโยชน์ที่สุดก็คือตัวผู้ที่ไม่ได้รับความจริงว่า เรา ควรปรับปรุงควรพัฒนาเรื่องใด ดังนั้น การไปเกลียดใครมันก็เป็นผลเสียเหมือนกัน การที่กลัวจะถูกเกลียด และไม่กล้าที่จะบอกความจริง มันก็ทำให้คนบุคคลผู้นั้นที่เราควรจะถูกเกลียดเสียโอกาสและตัวเราเองก็เสียโอกาส เสียโอกาสที่เราจะได้ ช่วยผู้คน นะครับเสียโอกาสที่เราจะได้ ทำให้ ใครคนหนึ่ง เขาสามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากลำบากบางทีคำแนะนำแค่นิดเดียวอะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เขาประมูลเวลาอาหารมื้อเช้าอ่ะมีคนประมูลได้เป็นล้านเหรียญนะ แค่อยากไปนั่งกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ แค่อยากได้รับคำแนะนำเรื่องการเล่นหุ้น แค่อยากได้รับคำแนะนำวิธีคิด แล้วก็อยากรู้ว่าจุดอ่อน ของเราคืออะไร วอร์เรน บัฟเฟตต์ อาจจะพูดมาไม่กี่คำ แต่นั่นมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต เราทั้งชีวิตแต่เราต้องกล้าพอที่จะไม่เกลียด กล้าพอที่จะไม่กระฟัดกระเฟียดกล้าพอที่จะปรับปรุงตัวเองกล้าพอที่จะเปิดใจเรียกว่า open mindset นะครับ อย่าเอาแต่อ่านหนังสืออย่าเอาแต่ท่องตำราพอถึงเวลาปฏิบัติจริงทำไม่ได้แล้วก็วิ่งหาหนังสือเล่มใหม่มาอ่านอ่านไปเรื่อยชุ่มชื่นหัวใจ นะครับ โอเควันนี้ก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวของ การกลัวที่จะถูกเกลียดมันก็พลาดโอกาสที่เราจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงหรืออีกมุมหนึ่งที่อยากจะเพิ่มก็คือ บางคนก็ไม่กลัวที่จะเกลียดคนอื่นเลย <laughs> <laughs> กูเกลียดมึง <laughs> กล้าบอกเลยแสดงออกตรงๆเลยนะ คุณก็จะไม่มีกัลยาณมิตร ที่จะบอกคุณได้ว่า ถ้าคุณอยากจะเติบโตมากกว่านี้ คุณควร จะทำอะไรนะดังนั้นสำคัญมากถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ จงหากัลยาณมิตรนะ มิตรที่ตักเตือนคุณได้และคุณรับฟังคำตักเตือน มิตรที่ ชื่นชมคุณเมื่อคุณ ทำดีประสบความสำเร็จชื่นชมจากหัวใจจริงๆนะครับและเราก็ควรจะมีมิตรสร้างมิตรแบบนี้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ พบกันใหม่นะครับกับพอดแคสต์ไลฟ์นะครับผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์นะฮะติดตามได้ที่เพจยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้นะครับแล้วก็มี YouTube ชื่อเดียวกันยกจิตยกใจยกชีวิตแล้วก็มี YouTube ช่องโรงเรียนแห่งแสงสว่างโค้ชโจ้นะฮะมีโค้ชโจ้ด้วยนะโรงเรียนแห่งแสงสว่างโค้ชโจ้นะครับ ก็เข้าไปติดตามดูได้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขลาไปก่อนครับสวัสดีครับ